สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ทางแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะคะ ก็สำหรับ episode นี้หวานก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ on air ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ on air ใน สาม แพลตฟอร์มใหญ่ๆเลย แต่ว่าน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งที่ไม่มีค่ายไหนนำมาเข้าสู่ประเทศไทยเลยนะคะ ไม่มีซับไทยแล้วก็ไม่มีพากย์ไทยเลยสำหรับเรื่อง The Twin Flower Legend ค่ะ เรื่องนี้นะคะสนุก สำหรับนิยายต้นฉบับแล้วนะ หวานต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะ เป็นสาย dark ที่มีทุกทุกรสชาติจริงๆ ทั้งรักทั้งโหดนะคะ ทั้งชิงอำนาจมีทุกทุกอย่างครบเลยนะคะ แต่สำหรับเวอร์ชั่นที่เป็นละครเนี่ย คือเขาดัดแปลงไปเยอะนะคะ กลายเป็นเวอร์ชั่นหวานเย็นไปค่ะ แล้วเดี๋ยวมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังนะคะสำหรับเรื่องนี้นะ ดาราก็โอ้โหสวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะคะกำลังอยู่ในวัยผ่องใสค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหมาเสี่ยวฮุ่ยนะคะ โอ้ยสวยมากๆค่ะสำหรับเหมาเสี่ยวฮุ่ยนะคะ แล้วก็มีไข่เฉียนนะคะ ไข่เฉียน ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี เพราะว่าเล่นมาแสดงมาตั้งแต่เป็นเด็กตัวกระเปียกเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง <laughs> เด็กในวงการบันเทิงจีนจริงๆค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีหยางอี้นะคะ คุณหยางอี้ด้วยสำหรับเรื่องนี้มีทั้งหมด หกสิบ ตอนด้วยกันนะคะ แล้วก็ออกอากาศไปแล้วเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะ สามแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่หวานบอกว่าออนไลน์ก็คือมีโยคู มีไอชีอี แล้วก็มี Tencent Video ค่ะ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ละครที่มีฟอร์มยักษ์ขนาดนี้แต่ว่าไม่มีใครนำเข้ามาเลยอาจจะแบบเจ้าของที่เขาสร้างเขาอาจจะไม่อยากขายก็ได้นะคะ อยากเอาไว้ดูเองในประเทศจีนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สำหรับเรื่องราวนะคะ เรื่องย่อมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสองพี่น้องฝาแฝดผู้หญิงค่ะ ที่เขาเป็นลูกนะคะ เป็นลูกสาวของกุนซือที่แบบฉลาดสุดๆ แล้วก็มีคำล่ำลือในตำนานว่าถ้าใครได้ครองเขานะคะ คือได้ครองคุณพ่อ ได้ครองท่านพ่อของนางเอกเนี่ย ก็คือจะได้ครองใต้ล่านี้แหละค่ะ แต่ว่าสำหรับในเรื่องนะคะ มันก็จะเป็นเน้นไปที่สองฝาแฝดนะคะ มีทั้งเรื่องของความรักครั้งแรกเริ่ม แล้วก็มีการพัดพรากจากกัน แล้วก็มิตรภาพของพี่น้องร่วมสาบานห้าคนนะคะ เรื่องนี้มีพี่น้องร่วมสาบานห้าคนค่ะ แล้วก็ความรักที่ไม่เสียใจคือมองไปข้างหน้านะคะ อย่างไม่เสียใจไม่ว่าจะเป็นฮวามูจินนะคะ ฮัวมูจินที่เป็นพี่สาวคนโตนะคะ ซึ่งนางเติบโตขึ้นมาในยุคที่วุ่นวายของห้าราชวงศ์แล้วก็สิบรัฐ อันนี้มันจะมีเราจะได้ยินชื่อของราชวงศ์โบราณโบราณที่หวานเคยเล่าไปด้วยนะคะ ราชวงศ์อุ้ย เดี๋ยวมาคอยชมกันค่ะ เมื่อตอนที่เป็นเด็กนะคะ นางแล้วก็น้องสาวฝาแฝดของนางเนี่ยฮวาจินชิวก็ถูกขายไปเป็นทาสของตระกูลหยวนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตระกูลหยวนก็ต้องเป็นตระกูลของพระเอกนะคะ แล้วก็มีอำนาจมากถึงขนาดที่จะได้ขึ้นเป็นผู้ครองใต้ล่าเลย เรียกได้ว่าเป็นตระกูลหยวนที่ทรงพลังค่ะ จากนั้นพวกเขาก็ถูกส่งไปนะคะ ตามทางก็คือต้องเดินทางไปเป็นทาสนั่นแหละ พร้อมกับเด็กคนอื่นๆอีกสามคนก็คืออี้เฟยเหยียนซ่งหมิงเล่ยนะคะ แล้วก็เยาปี้อิงค่ะ แล้วทีนี้ทั้งห้าคนนะคะ ก็สาบานว่าจะเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันเสมอ เพื่อที่จะเติบโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ที่ที่พวกเขาถูกฝึกขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งนักฆ่า คือต้องเก่งทั้งบุญและบูนั่นเองค่ะ ส่วนฮัวมูจินนะคะ ตัวของพี่ใหญ่นางเอกนั้นก็เต็มใจทุ่มเททำงานหนักเพื่อที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าสำหรับตัวเธอเองแล้วก็พี่น้องด้วยนะคะ เป็นคนที่คิดถึงพี่น้อง ก็นางก็ใช้เทคนิคที่สืบทอดมาจากท่านพ่อของนางนะคะ คือทั้งบุญทั้งบูเลย อาศัยสติปัญญาของนางเพื่อช่วยให้ตระกูลหยวนรุ่งเรืองค่ะ พอรุ่งโรจน์แล้วนะคะ ทั้งคือทุกคนเนี่ยทุกคนในนี้นะห้าพี่น้องเนี่ยก็คือจะมีความสามารถพิเศษแล้วก็มีตำแหน่งที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ หลังจากที่โตขึ้น ซึ่งสำหรับซ่งหมิงเล่ยแล้วนะคะ นางมองว่าเป็นพี่ชายหยวนเฟยจูเนี่ยก็เป็นผู้ชายที่เธอรัก เป็นผู้ชายที่บริสุทธิ์น่ารักนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้ชายบทนี้หวานชอบนะคะสำหรับต้วนเยี่ยหลงค่ะ หวานชอบบทนี้นะคะ <laughs> ก็จริงๆแล้วในในนิยายคือมันมากอ่ะ เดี๋ยวหวานค่อยทยอยเล่าแล้วกันในนิยายนะคะ ส่วนในเวอร์ชันละครก็จะเป็นเน้นประมาณเรื่องรักๆนี่แหละค่ะ แล้วก็มีชิงอำนาจกันนิดหน่อยนะคะ ก็น่าติดตามทีเดียวสำหรับเรื่องนี้สำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานก็อดไม่ได้จริงๆที่จะต้องมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะ ได้มีโอกาสได้รู้เรื่องราวนะคะ ที่แท้จริงแล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเวอร์ชันละครนะคะ ข้ามผ่านไม่ได้จริงๆมันผ่านไปแล้วสองปีถูกไหมคะ แต่หวานก็ข้ามผ่านไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอแล้วรออีกก็ไม่มีเรื่องนี้เข้ามาในประเทศไทย ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับเรื่องไอ้นั่นเนาะ The Rebel Princess เรื่องนั้นก็คือตอนที่ on air ก็คือดีมากๆเลยนะคะ หวานก็แบบว่าโอ๊ยอดไม่ได้ที่ต้องมารีวิวค่ะ แล้วก็เรื่อง The Rebel Princess เป็นเรื่องที่โอ้โหต้องต่อสู้เรื่องเรื่องลิขสิทธิ์เยอะมากเลยนะคะ เขาตีช่องเราตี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 ใหญ่เลยแต่ว่า <laughs> ตีจนเราต้องใช้ปกเป็นรูปของหวานเองนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือเป็นรูปของแก้วที่เป็นของที่ระลึกของแฟนเพจพร้อมทั้งเสียงของแอดวานนะคะ คือเขาตีเราจนกระทั่งเหลือเท่านั้นแหละค่ะ เหลือเสียงเรานะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็รีวิวจนจบได้นะคะก็มีความสุขกันไปแล้วหลังจากนั้นหนึ่งปีนะคะหลังจากนั้นหนึ่งปีค่ะก็เข้ามาในประเทศไทยสำหรับเรื่อง The Rebel Princess นะคะไอ้สางหยางอะไรนั่นน่ะแต่ว่าชื่อจริงๆแล้วตอนที่ on air อยู่มันไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อไทยชื่อสางหยางนั่นนะคะมันเป็นชื่ออื่นอ่าแต่ไม่เป็นไรค่ะคือเขาก็ต้องทำการตลาดไปนะคะให้เป็นให้เป็นแบบว่าเออพยายามที่จะไม่ให้มีมีใครมาเล่าเรื่องของเขา spoil อะไรอย่างนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะการ spoil มันก็ไม่ได้ทำให้ความอยากดูนะคะละครจริงๆที่มันเป็นตัววิดีโออ่ะของท่านผู้ชมที่เป็นคอหนังจีนอ่ะล้มเลิกได้จริงไหมพวกเราก็ยิ่งอยากดูเข้าไปใหญ่เพราะว่าพอมารีวิวแล้วมันได้แค่บรรยากาศแล้วก็เรื่องราวนะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่มันไม่เห็นภาพไงเออใครๆก็อยากดูวิดีโอนะคะ <laughs> เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้เรื่องตำนานสองบุปผางามนะคะหวานก็ไม่สามารถที่จะมารีวิวด้านนอกเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันทุกๆคนนะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันต้องลงรูปเยอะไม่งั้นเล่าไปก็ไม่เข้าใจเหมือนที่เพื่อนๆเคยคอมเมนต์นะคะบอกหวานมาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูกันในช่องสมาชิกนะคะซึ่งหวานก็จะลงทั้งบน Facebook แล้วก็ลงทั้งบนช่องสมาชิกของ YouTube นะคะก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไม่งั้นพอเผยแพร่ออกมาปุ๊บเราก็โดนตีช่องอีกละค่ะ <laughs> โดนตีอีกนะคะเราก็เอออยู่เราก็ต้องอยู่ให้รอดนะคะเพราะว่าช่องเราเราก็ทำเพื่อความบันเทิงจริงๆแล้วก็มีความสุขที่ได้ทำนะคะแต่ว่าพอทำไปแล้วเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งก็โดน strike ช่องอีกแล้วนะคะการโดน strike ช่องเป็นอะไรที่ไม่สบายใจอ๋อขออัปเดตข่าวนิดนึงค่ะสำหรับ วิดีโอนะคะที่หวานโดน strike ไปนะคะสองวิดีโอก็ release เรียบร้อยแล้วนะคะก็อ่ารักเหมือนเดิมค่ะ <laughs> เออรักไอฉีอี้เหมือนเดิมนะคะเอาล่ะก็จะได้ติดตามละครแล้วก็ได้พูดถึงละครของไอฉีอี้แล้วนะคะก็ขอบคุณทางไอฉีอี้ด้วยละกันเอาล่ะค่ะก็ถ้าเกิดว่าทุกท่านสนใจนะคะสามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เพื่อที่จะไป รวมกันอยู่บนช่องนั้นนะคะมีอะไรเราก็ไปพูดคุยกันแล้วก็ไป อะไรนะเขาเรียกว่าไปดูภาพแน่นๆนะคะ <laughs> ในนั้นละกันค่ะขอให้มีความสุขกันทุกท่านนะคะแล้วก็พบกับหวานได้ก็ตอนนี้ก็มีไลฟ์ด้วยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามีความสุขอะคือดูแล้วได้พูดนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนๆที่จะเข้ามาพูดคุยด้วยแต่ก็หวังว่าในอนาคตนะคะก็จะมีความแบบคุ้นเคยแล้วก็กล้าพูดกันมากขึ้นนะคะพูดเรื่องซีรีส์นะจ๊ะ <laughs> พูดเรื่องซีรีส์โอเคจ้าขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพให้ดีๆ พบกันใหม่นะคะใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ